ไม่ถูกบริหารตามไปด้วยเนี่ยมันก็ไม่ไปด้วยกันนะคือกายกับจิตต้องไปด้วยกันเหมือนกับรูปกับนามที่ต้องไปด้วยกันซึ่งเป็นส่วนประกอบของเราเพราะฉะนั้นหลังจากฟิตเนสแล้วเราอาจต้องเข้ามาบริหารจิตและการบริหารจิตนั้นเนี่ยเขาบอกว่าการบริหารจิตโดยวิธีอานาปานสติเนี่ยอยู่ในสติปัฏฐานใดคำนี้เป็นคำสำคัญมากนะสติปัฏฐานแล้วเจอในข้อสอบแน่นอนสำหรับคำว่าสติปัฏฐานนะเรามาเริ่มดูแยกคำศัพท์ก่อนนะสติปัฏฐานเนี่ยก็มาจากคำว่าสติกับคำว่าปัฏฐานเอาให้ง่ายที่สุดก็คือว่าปัฏฐานเนี่ยแปลว่า หลักที่ปักเอาไว้อะหลักที่ปักเอาไว้อย่างเงี้ยเขาก็คือปัฏฐานถ้าแปลตามหนังสือจะบอกว่าที่ตั้งเดี๋ยวเราก็ไม่เข้าใจที่ตั้งอะไรไม่เข้าใจก็คือหมายความว่าเป็นหลักที่เราเอาไปปักมันเอาไว้อะนะสติแปลว่าความรู้ตัว สติคือความรู้ตัวรู้ตัวในนี้อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นรู้ว่ากำลังเขียนอยู่เห็นปะซึ่งเราจะพบว่าสติเราเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าแม้กระทั่งเรานั่งอยู่จนกว่าครูจะพูดว่าเรานั่งอยู่ถึงจะเริ่มรู้ตัวว่าเรากำลังนั่งอยู่หรือเราหายใจอยู่ครูพูดว่าเราหายใจอยู่ถึงค่อยรู้ตัวว่าเราหายใจอยู่เห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ตัวละเอียดขนาดนั้นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลัง สัมผัสกับอากาศแบบไหนอยู่เช่นตอนนี้หนาวเราก็ต้องทำการบริกรรมอยู่ข้างในใจว่าหนาวหนออย่างนี้เป็นต้นครูถามว่าหนาวหนอเนี่ยเป็นการบริกรรมแบบที่เป็นอะไรหนาวเป็นความอะไรของเราเร็วรู้สึกแล้วความรู้สึกเรียกว่าอะไรในขันธ์ห้าจำได้ไหมความรู้สึกเรียกว่า วิญญาณไหนล่ะกลับไปอยู่กับวิญญาณไป เรียกว่าอะไรเราความรู้สึกอะเวทนาอย่าสับสนนะวิญญาณแปลว่าการอะไรเร็วรับรู้เข้ามาก่อนแล้วค่อยรู้สึกเพราะฉะนั้นเนี่ยหนาวก็คือเวทนาหนาวนี้เป็นต้นเข้าใจว่าคือความรู้สึกนั่นเองนะดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บนั่นหมายความว่าการที่เราจะเอาความรู้ตัวแล้วเนื่องจากว่าการรู้ตัวทั้งหมดมันยากมากเลยเขาจึงต้องมีหลักให้ปักอยู่4อย่างด้วยกันและหลักให้ปัก4อย่างนั้นมีอย่างนี้นะและจำง่ายๆอย่างนี้เป็นแพ็กเกจว่ากายเวทนาจิตธรรมออกเสียงสิกายเวทนาจิตธรรมกายเวทนาจิตธรรมพูดให้มันบ่อยๆพูดให้มันเร็วๆพูดให้มันดังๆเดี๋ยวก็จำได้เองในที่สุดแล้วอะนะจริงๆแล้วคำพวกนี้เป็นคำยาวๆยากๆเช่นเขาใช้คำเต็มว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐานอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะลงท้ายด้วยว่านุปัสสนาสติปัฏฐานซึ่งไม่ต้องไปซีเรียสเอาเป็นว่าให้รู้จักว่ามันคือสติปัฏฐานมี4อย่างด้วยกันก็คือมีอะไรบ้างออกเสียงใหม่มีอะไรบ้าง กายเวทนาจิตธรรมดีมากกายเนี่ยก็คือเอาสติหรือเอาความรู้ตัวไปปักไว้คือนี่คือสถานที่ในการคือหลักที่เราจะไปปักอ่ะ4จุดด้วยกันนะจุดแรกเนี่ยก็คือปักที่กายก่อนกายนี่ก็คือ body คือไปปักที่ body ของเรานั่นเองมาอีกแล้ว body เวทนาไปปักที่ความนั่นเองคอจุดคือความนะความรู้สึกดีมากเช่นหนาวหนอแล้วเราก็โฟกัสตัวเองว่าหนาวหนอหนาวหนอ เวลาเรานั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยรู้สึกนุ่มหนอก็นุ่มหนอ สบายหนอเห็นปะพวกนี้คือเอาสติไปปักไว้อยู่ในความรู้สึกทั้งสิ้นว่าเป็นอย่างไรเท้าเราสัมผัสกับพื้นเย็นหนอแข็งหนออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะก็ไปทำการสัมผัสแบบนี้เพราะเมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บเนี่ยคือความรู้สึกเวทนานี่คือการสติปัฏฐานแบบเวทนานะจิตจำได้ปะจิตแปลว่าอะไรเราจิตตะเมื่อกี้ในนิยาม5จิตตะคืออะไรข้างในของเรานั่นเองเราความนึกคิดคือเสียงพากย์ในใจเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเราเริ่มไปโฟกัสกับเสียงพากย์ในใจว่าเอ้ยเมื่อกี้เราพากย์อะไรหรือ เรากำลังพากเสียงอะไรอยู่เรากำลังคิดอะไรอยู่ตอนนี้เรากำลังคิดว่าอะไรอยู่แบบนี้เป็นต้นแล้วเราก็จับไปที่ตรงนี้อย่างนี้เรียกว่าสติที่ปักไปในจิตนะส่วนธรรมะก็คือจิตที่เห็นชัดเจนแล้วว่าร่างกายเราเนี่ยแท้จริงแล้วร่างกายเราประกอบด้วยขันธ์ห้านะคือเรามองเห็นชัดเจนมากเหลือเกินเพราะการที่เข้ามาสู่ธรรมะนี้แสดงว่าแบบคุณมาถึงเลเวลสูงมากแล้วอะในการที่จะกำหนดทั่วทั้งตัวได้ว่าทั้งหมดนี้คือขันธ์ห้าและทั้งหมดนี้ล้วนไม่มีตัวตนเป็นอนัตตาอย่างนี้เป็นต้นพวกนี้ก็คือการจับไปที่ธรรมะนะหรือรู้ของเหตุและผลรู้เหตุอะไรอย่างเงี้ยจำได้ไหมทุกอย่างย่อมเกิดแต่เหตุแล้วเขาเรียกป่าอะไรจำได้ป่ะป่าอะไรเราป่าอะไรยาวๆเมื่อกี้เนี้ยปฏิจจสมุปบาทดีมากทุกอย่างต้องมีเหตุเป็นตัวรองรับเสมอเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าใจโหบรรลุตรงนี้ปุ๊บนั่นคือหมายความว่าเราเข้ามาสู่โหมดที่เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นเองนะทั้งหมดนี้เรียกว่าสติปัฏฐาน4เอาล่ะทีนี้ไปดูโจทย์ใหม่เขาถามว่าอ่ะลองดู choice ให้ครูซิว่าจะตัดอะไรออกไปก่อนแล้วในเมื่อสติปัฏฐานมี4อย่างเพราะฉะนั้นต้องมี choice หนึ่งที่ไม่ใช่สติปัฏฐานและนั่นคืออะไรที่ไม่ใช่แล้ว ข้อ5ดีมากสมาธิบ้าบออะไรที่มันไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะตัดข้อนี้ออกไปก่อนนะทีนี้เรามานั่งดูกันใหม่เขาถามว่าการบริหารจิตโดยวิธีอานาปานสติซึ่งครูว่าเนี่ยคือวิธีที่ครูพุทธศาสนาในโรงเรียนชอบให้เธอทำเนี่ยคืออานาปานสติมันคืออะไรคือการกำหนดอะไรนั่นเองเราเคยได้ยินไหมไอ้นั่งสมาธิแบบกำหนดอะไรลมหายใจเข้าออกครูถามว่าลมหายใจเข้าเนี่ยพุงจะป่องหรือพุงจะแฟบ แล้วไม่คิดจะทดลองจากตัวเองเหรอฮะนี่คือชีวิตเรานะนี่คือเรื่องของชีวิตเราเลยอะนะหายใจเข้าลองหายใจเข้าสิ เป็นไงพุงเป็นไงเรา แล้วหายใจออกอะ พุงแฟบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหายใจเข้าแล้วพุงดันแฟบแสดงว่าหายใจผิดตั้งแต่เกิด แล้วพวกคนดังกล่าวนี้จะมีปัญหาในการเรียนร้องเพลงนะในที่สุดแล้วอะเรียนร้องเพลงต้องไปฝึกหายใจที่ถูกต้องก่อนอันดับแรกหายใจแบบมนุษย์ปกติอะเข้าใจปะเอาล่ะทีนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นเช่นนี้เห็นได้ว่าการกำหนดหายใจนะเวลาพม่าการบริกรรมของพม่าเนี่ยเวลาหายใจเข้าเขาจะบริกรรมว่าอะไรหนอเร็วเคยได้ยินไหม ดีมากยุบหนอพองหนออยู่พม่ามาใช่ไหมยุบหนอพองหนอแต่ดีมากนะครูถามว่าหายใจเข้าเนี่ยจะเรียกว่ายุบหนอหรือพองหนอดีแล้ว ก็พุงป่องไงก็พองหนอนั่นหมายความว่าโฟกัสที่หน้าท้องคือบ้านเราไม่เคยโฟกัสที่หน้าท้องโฟกัสที่เขาเรียกอะไรปลายจมูกปะแต่ว่าบ้านพม่าจะโฟกัสที่หน้าท้องไงเพราะเมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บเนี่ยโอ๊ยพองแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหายใจออกยุบหนออย่างนี้เป็นต้นเห็นปะก็เป็นการกำหนดสติไว้ที่หน้าท้องหรือบ้านเรากำหนดสติไว้ที่ปลายจมูกนั่นคือเล่นกับเรื่องอะไรทั้งสิ้นระหว่าง body ความรู้สึกนึกคิดหรือว่าไอ้พวกขันธ์ห้าอนัตตาเหตุอะคิดว่าเป็นอะไรแล้วหน้าท้องปลายจมูกคิดว่าเป็นอะไร body เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นอะไรนั่นเองเรากายเข้าใจป่ะคำตอบจึงเป็นข้อไหนนั่นเองข้อที่1กายานุปัสสนาสติปัฏฐานจบแล้วแค่นี้นะเจอแน่นอนในข้อสอบนะเรื่องสติปัฏฐานเนี่ยเพราะฉะนั้นเอาให้เข้าใจแบบนี้นะเอาล่ะ bye bye แล้วนะต่อไปเป็นข้อที่4 ข้อที่4ถามว่าข้อใดเป็นกุศลพิธีกุศลพิธีตายแล้วอะไรคือกุศลพิธีไม่เข้าใจในเรื่องของพุทธศาสนานี่นะจะมีหมวดของการแบ่งหมวดของธรรมเขาเรียกว่าพิธีกรรมศาสนาพิธีเขาแบ่งเป็น4หมวดด้วยกันนะแล้วต่อไปนี้ฟังให้ดีนะว่ามันง่ายมากเลยล่ะแล้วเราจะไม่สับสนอีกต่อไปนะ พิธีนั้นแบ่งเป็นกุศลพิธีนะแล้วก็บุญพิธีมีทำบุญแล้วมีทำอะไรอีกแล้วเวลาเราพูดทำบุญทำอะไรเราพูดต่อกันไปว่าไงทานมันก็จะมีทานพิธีกับอีกอันนึงเนี่ยเราเรียกว่าปกิณกะพิธีปกิณกะ ปกิณกะอย่างเงี้ยนะปกิณกะคือเบตเตเล็ต คือจริงๆแล้วอันเนี้ยเหมือนไม่เข้าพวกเขาเลยมาใส่อยู่ในปกิณกะนะเอาล่ะทีนี้ครูอยากจะบอกว่ามันง่ายเหลือเกินตรงที่ว่า ชื่อพวกนี้เป็นชื่อของประเภทของศาสนพิธีไม่ใช่ชื่อศาสนพิธีแต่เป็นชื่อการจัดกลุ่มเรียกนะว่าจะเรียกว่ากลุ่มว่าอะไรและความง่ายของมันคือว่าถ้าพิธีกรรมนั้นเนี่ย ไม่ใช่ทำบุญไม่ใช่ทำทานมันคือกุศลพิธีทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นกูถามว่าทำบุญ ขึ้นบ้านใหม่น่าจะเป็นอะไรนั่นเองเราทำบุญขึ้นบ้านใหม่น่าจะเป็นอะไรพิธีดีเรากุศลพิธีบุญพิธีหรือทานพิธีเราทำบุญขึ้นบ้านใหม่เป็นอะไรดีบุญพิธีเพราะมันคือทำบุญไงจบแล้วโอเคไหมเอ่ยถวายสังฆทานล่ะถวายสังฆทานเป็นอะไรดีเราทานพิธีเวียนเทียนล่ะเวียนเทียน กุศลเพราะเวียนเทียนอะไรเวียนเทียนไม่ใช่ทำบุญเวียนเทียนไม่ใช่ทำทานก็เป็นกุศลไงจบแล้วแค่นี้เห็นป่ะนี่คือวิธีการแบ่งหมวดประเภทปกิณกะคือการทำบุญนะเฉพาะวันสำคัญที่ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนานะถ้าการทำบุญนั้นเป็นวันสำคัญเช่นวันวิสาขะวันอาสาฬหะจะอยู่ในหมวดบุญพิธีแต่ถ้าเกิดบุญนั้นเป็นวันสำคัญเช่นวันขึ้นปีใหม่วันฉัตรมงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพวกนี้จะเรียกว่าปกิณกะหมดเลยคือเป็นปกิณกะพิธีนะและอีกอย่างหนึ่งที่ครูจะแนะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทานพิธีเนี่ยพิธีนั้นมักจะมีคำว่าถวายและคำว่าทอดคือมีคำว่าถวายและทอดเมื่อไหร่เนี่ยให้เดาไว้เลยว่าต้องเป็นทานพิธีแน่ๆเอาล่ะชีวิตนี้ก็จะรู้จักอยู่แค่ทอดอะไรเท่านั้นนั่นเองในชีวิตทอดอะไรนะทอดกฐินกับทอดอะไรทอดผ้าป่าครูถามว่าทอดไหนที่เป็นทอดทั้งปีทั้งชาติทอดไม่จบไม่สิ้น เพราะอะไรอ่ะ ตายละมีการแฉนอกจากที่เราจะทำบ่อยแล้วในภาวะปกติทั่วไปชาวบ้านทั่วไปแล้วก็เห็นได้ว่าซองนี้เจอกันประจำคือซองผ้าป่าหน่อยมะอะไรอย่างเงี้ยจะถูกยื่นซองว่าหน่อยมะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นบุญนะอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนทอดกฐินเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่ามี period ของมันและ period ของมันทำให้เขาเรียกว่าเป็นกาลทานก็คือมีช่วงเวลาของมันที่จะไว้ทอดกฐินนะรู้ไหมว่าทอดกฐินกันเมื่อไหร่เรา นี่เพิ่งทอดกฐินกันเสร็จนะเนี่ยทอดกฐินกันเมื่อไหร่เราหลังอะไร หลังเข้าพรรษา เดี๋ยว หลังเข้าพรรษาคือออกพรรษาปะ เดี๋ยวครูงงกับคำนี้ จริงๆก็คือหลังออกพรรษานั่นแหละนะออกพรรษาคือ15ค่ำเดือนอะไรเร็ว11โอเคป่ะซึ่งมันมักจะเป็นเดือนตุลาคมของบ้านเราเนี่ย15ค่ำเดือน11นะจนไปถึง น้ำนองเต็มตลิ่ง คืออะไร15 ค่ำเดือน12เนี่ยลอยกระทงเมื่อไหร่จบการทอดกฐินเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นการทอดกฐินก็อยู่ในช่วงเวลาแบบนี้นะ15 ค่ำเดือน11ถึง15 ค่ำเดือน2คือ1เดือนเท่านั้นช่วงนี้จะเปิดโอกาสให้มีการทอดกฐินเกิดขึ้น นะแล้วการทอดกฐินนะกฐินแปลว่าอะไรกฐิน ต้นไม้ <laughs> ตายนี่ต้นไม้ที่เรียกใบไม้กฐินจะเขียนแบบนี้นะกฐิน ตานี้ก็คือกฐินนะ ไม่เป็นไรนะครูเข้าใจได้กฐินในที่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นไม้เรียกขึงผ้า นะเป็นการขึงผ้าคือการเย็บผ้านั่นเองอ่ะกฐินคือผ้าจบแล้วเขามีผ้าหลายอย่างเหลือเกินพระนะผ้ากฐินผ้าอาบน้ำฝนผ้าอะไรแบบเนี้ยรู้จักผ้าอาบน้ำฝนไหมใครที่เป็นผู้ริเริ่มในการเสนอไอเดียพุทธเจ้าว่าเรามามีผ้าอาบน้ำฝนกันดีไหม ใครดีมากนางวิสาขาแต่รู้ไหมว่านั่นไม่ใช่จีวรไงจีวรเนี่ยใครเป็นคนถวายเป็นคนแรกเสนอไอเดียว่าจีวรหน่อยไหมหมอชีวกะโกมารภัจจ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าชีวิตนี้นอกจากหมอชีวกะจะเป็นเกี่ยวกับการมาเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำยาให้พระเจ้าเสวยแล้วเนี่ยยังจะเป็นคนบอกว่าจีวรหน่อยไหมด้วยเพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพไงกลัวแบบลมเย็นเกินไปว่าอินเดียหนาวอย่างนี้เป็นต้นนะก็เลยต้องมีจีวรนิดนึงส่วนผ้าป่าเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าผ้าป่าก็คือแต่เดิมเนี่ยเขาไม่มีจีวรใช่ไหมแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บเนี่ยบรรดาพระเนี่ยเขาก็จะเหมือนทำตัวเขาเรียกว่าต้องแบบสมถะเมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บก็จะเอาผ้าที่อยู่ตามคือเป็นผ้าห่อศพอะแล้วผ้าห่อศพพวกนี้ก็จะอยู่ตามป่าตามเขาเขาก็ไปทิ้งเอาไว้แล้วก็ต้องไปแงะผ้าห่อศพอะนึกสภาพต้องไปนั่งแงะศพไปนั่งคลี่ปม <laughs> ต่างๆนานามาแล้วก็มาห่อตัวเองนะซึ่งก็ทำให้ชาวบ้านเริ่มรู้สึกว่าไม่เหมาะสมไงว่าอะไรเนี่ยเป็นถึงพระต้องเอาผ้าห่อศพตรงนี้มาห่อตัวเองเมื่อเป็นเช่นนี้ขึ้นมาปุ๊บก็เลยทำทีท่าว่าเอาไปทิ้งเอาไว้ เรียกว่าทอดอะทิ้งผ้าตามป่าคือเหมือนกับว่าเข้าใจไหมคือตัดผ้าอย่างดีอะแล้วทิ้งไว้ที่ป่าทอดคือเหมือนเขาว่ามีการทิ้งแบบโปรยเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ไปหยิบเอานะจะได้ไม่ต้องไปเอาจากศพอีกต่อไปอย่าเบียดเบียนศพอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเป็นเช่นนี้ปุ๊บไอ้แบบเนี้ยเราเรียกว่าทานพิธีหมดเลยถวายก็อย่างเช่นถวายสังฆทานนี้เป็นต้นนะพวกนี้เรียกทานพิธีโอเคละจบแล้วตอบข้อนี้ครูได้ยังว่าข้อใดเป็นกุศลพิธีแล้ว อ่ะตัดข้อไหนทิ้งไปก่อนตัดข้อไหนทิ้งไปก่อนแล้ว บุญเนี่ยมีบุญอย่างเงี้ยตัดทิ้งแล้วเพราะว่าบุญอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นอะไรพิธีนั่นเองแล้ว บุญพิธีดีมากแล้วเมื่อมีคำว่าทอดปุ๊บไปเลยนั่นเองทอดไปไรทานพิธีเห็นปะทำบุญวันขึ้นปีใหม่จำได้ไหมบุญวันขึ้นปีใหม่ที่ไม่ใช่วันสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนาจะเรียกว่าเป็นอะไรพิธีแล้วปากินนากะดีมากเพราะคำตอบจะเป็นข้อไหนนั่นเองข้อหนึ่งเห็นปะ ถ้าเกิดเราตัดข้อที่ไม่ใช่ออกไปก่อนคำตอบจะลอยมาง่ายขึ้นกว่าการหาคำตอบที่ถูกในตอนแรกเพราะเราจะงงมากเลย5ช้อยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นพยายามอย่าลืมหลักการที่ครูบอกนะว่าหาข้อที่ไม่ใช่แล้วเอาออกไปก่อนนี่คือหลักการทำข้อสอบที่สำคัญมากนะเอาล่ะนี่คือตัวอย่างข้อสอบศาสนาเอาไว้แค่นี้นะต่อไปเราจะไปเผชิญกับเรื่องใหม่เลยนะก็คือหน้าที่พลเมืองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองนะเรามาเริ่มดูข้อที่1 ข้อหนึ่งเป็นเรื่องข้อสอบเกี่ยวกับสังคมวิทยาเขาถามว่าข้อใดเนี่ยมีความหมายสอดคล้องคำว่าบรรทัดฐานมากที่สุด คำนี้ก็ไม่เข้าใจอีกอะไรบรรทัดฐานอะไรไม่รู้เรื่องฟังไม่เข้าใจนะง่ายๆเลยดูอย่างนี้นะบรรทัดฐานนี่นะให้ดูก่อนว่าครูว่าเราจะได้ยินคำว่าอะไรมากที่สุดครูว่าครูต้องได้ยินคำนี้บรรทัด เวลาพูดถึงบรรทัดปุ๊บนึกถึงอะไรเราที่เราสัมผัส ไม้บรรทัดก็พอมั้งนะไม้บรรทัดไม้บรรทัดเอาไว้ทำอะไรเหรอไม้บรรทัด ขีดเส้น นอกจากขีดเส้นแล้ว <laughs> ไปปวดหัว นอกจากขีดเส้นแล้วยังทำอะไรอีกอย่างหนึ่งนั่นเองเราไว้วัดอะวัดเคยใช้ไหมวัดที่เป็น verb นะวัดทีนี้เนี่ยเอาไปวัดไงว่ามันเท่าไหร่เพราะมันเป็นเช่นนี้ปุ๊บฐานก็คือหมายถึง standard คือมาตรฐานดังนั้นเนี่ยบรรทัดฐานจึงหมายถึงฐานหรือหมายถึงมาตรฐานที่เอาไว้วัดว่าคุณทำตัวได้เหมาะสมในสังคมหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นตัวในการบอกพูดง่ายๆคือเป็นกรอบของสังคมที่สังคมวางไว้ให้ซึ่งเขาจะแบ่งเป็น3อย่างด้วยกันนะอันดับแรกบอกว่าถ้าวัดว่าเหมาะหรือไม่เหมาะแค่นี้นะเป็นระดับแค่นี้เหมาะไม่เหมาะเขาใช้คำศัพท์ว่าวิถีประชาวิถีประชาคือวัดว่าเหมาะไม่เหมาะเช่นถ้าเกิดว่าเราไปในโรงภาพยนตร์แล้วเราก็ไปเปิดโทรศัพท์มือถือเสียงดังมากเลยแล้วเราก็ยังคุยอีกแบบนี้คือทำตัวไม่เหมาะแล้วไงแบบนี้ก็จะถูกอะไร คิดว่าถ้าเกิดเราไปนั่งคุยโทรศัพท์บนในโรงภาพยนตร์แบบนี้หรือปล่อยให้เสียงโทรศัพท์มันดังแบบนี้ถามว่าอย่างนี้จะเรียกว่าเราจะโดนอะไรจากสังคม โดนประณามไม่ถึงขั้นนั้นมันไม่ทุกคนคงไม่แบบว่าแก อะไรอย่างเงี้ยมันเกินไปประณามทุกคนก็จะเกิดอาการอะไรอย่างเช่นนี่มันอะไรกันเนี่ยคุยอะไรกันอยู่ได้ใช่ไหมนี่คืออาการที่เรียกว่าอะไร gossip ปะมันคือการ gossip คือโดน gossip นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงโทษของวิถีประชาจากสังคมคือโดนประชานั้นน่ะทำการ gossip แค่นี้คือเป็นโทษแบบเบาๆถ้าเกิดเราบอกว่าก็ช่างเธอเธอจะนินทาอะไรก็ช่างเธอก็ทำต่อไปไงเห็นปะเพราะฉะนั้นอันนี้คือโทษแบบเบาๆต่อไปก็คือถ้าเกิดตัดสินว่าวัดว่าดีหรือชั่วนะว่าดีหรือชั่วเลยเงี้ยเขาจะเรียกว่าจารีตจารีตคือมีมาตรฐานที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันหนักแน่นขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องความดีความชั่วถ้าเกิดไม่ทำตามมันคือชั่วทำตามคือดีอย่างนี้เป็นต้นนะ ต่อไปก็คือกฎหมายกฎหมายคือการมองว่ามันถูกหรือมันผิดเห็นปะเพราะฉะนั้นการวัดจะมี3รูปแบบก็คือเหมาะไม่เหมาะดีไม่ดีถูกหรือผิดอย่างเงี้ยนะเป็นการวัดทั้งหมด3แบบด้วยกันก็คือจะมาเป็นแบบนี้ตามลำดับ เอาล่ะทีนี้เพราะฉะนั้นครูถามว่าคำถามมันมีอยู่ตรงนี้นะว่าอ่ะเดี๋ยวทบทวนนิดนึงก่อนว่าบันทั้งหมดนี้เรากำลังเรียนเรื่องอะไรอยู่แล้วทั้งหมดนี้เรากำลังพูดคำว่าอะไรอยู่หัวข้อคือบรรทัดฐานมีกี่อย่าง3อย่างมีอะไรบ้างนะจำได้ไหม3อย่างอย่างแรกวอแหวนเราวอแหวนวิถีประชาอย่างที่2จอจานคืออะไรเราจารีตอย่างที่3กอไก่กฎหมายเหมาะไม่เหมาะคืออะไรเหมาะไม่เหมาะวิถีประชาถูกหรือผิด กฎหมายดีหรือชั่ว จารีตดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตอบคำถามข้อนี้ได้ไหมว่าข้อใดสอดคล้องมาตรฐานระหว่างค่านิยมบทบาทประเพณีสัญลักษณ์ของสังคมคิดว่าอะไรที่เป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่สังคมวางไว้ให้แล้วเราต้องทำตามมันน่าจะเป็นอะไรดีเรา ประเพณีป่ะนี่ไงถ้าเกิดเราไม่ทำตามประเพณีก็จะดูไม่เหมาะจริงๆแล้วประเพณีคือวิถีประชานั่นแหละคือเขาทำกันมาแบบนี้แล้วเราก็ต้องทำตามเขาคือลักษณะวิถีประชาดังนั้นมันเป็นเช่นนี้ปุ๊บนี่นะคำตอบจะเป็นข้อที่3คือประเพณีนั่นเองนะ ต่อไปข้อที่3เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2550 เนี่ยกำหนดให้มีองค์กรอิสระเนี่ยเพื่ออะไรพอจะบอกคุณได้ว่าองค์กรอิสระในบ้านเรามีกี่องค์กรแล้วองค์กรอิสระในบ้านเราตามรัฐธรรมนูญนั้นมีทั้งหมด4องค์กรเท่านั้นนะขอย้ำ4องค์กรเท่านั้นที่จะเรียกว่าเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญและรัฐธรรมนูญที่เราใช้ปัจจุบันเป็นฉบับปี 50 นะแล้วแก้ไขปี 54 แล้วเขาแก้ไขเรื่องจำนวนสสนะโอเคล่ะทีนี้เนี่ย เรื่องขององค์กรอิสระจะมี4องค์กรนั้นมีอะไรบ้าง4องค์กรเราจะจำ2คู่นะคู่ที่1เป็นคู่ตัวย่อแล้วตัวย่อนั้นก็จะมีกกต.กับปปช.นี่คือตัวย่อนะพูดซิมีองค์กรอะไรบ้างเร็ว กกต.กับปปช.กกต.ย่อมาจากอะไรดีเรากกต.ย่อมาจากคณะกรรมการการเลือกตั้งน่าจะเคยได้ยินแล้วปปช.หลักก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามเรื่องอะไรเราการทุจริตแห่งชาติปปช.นี่ต้องรู้จักนะแล้วก็อีก2องค์กรก็จะมีคำว่าตรวจ